โอเคครับเดี๋ยว สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับหาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองครับ วันนี้มาปักเบ็ดครับท่านผู้ชม ปักเบ็ดก็มีเบ็ดมาทั้งหมดประมาณยี่สิบหลังครับ แต่ตอนนี้อุปสรรคก็คือครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ คลิปมันอาจจะไม่เต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าพายุฝนมาเต็มที่เลยครับท่านผู้ชม ยังไงเดี๋ยวเราตัดไปตอนยามทีเดียวครับถ้าได้มายามนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ มาเต็มที่เลยครับท่านผู้ชม โอ้โหปืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ นู่นครับเป็นแม่น้ำฝั่งนู้นครับ ผมว่าจะไปปักทางนู้นมากับลูกชายครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไม่รอช้าแล้วครับขออนุญาตปักก่อนนะครับ ก็ฝนฝนตกครับท่านผู้ชม ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูตกจริง ก็เลยขากลับนะครับ ปักมา ได้มา สามตัวครับ ก็ใช้สวยๆเลยฮะ นี่ครับ พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูครับท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันแรงเนาะเดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้าที่จะมายามนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูถ้าฝนไม่ตกยังไงนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับมาเรามายามรอบแรกนะครับ รอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะเพราะว่าฝนตก หนักเลยครับท่านผู้ชม ก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่ว่าได้ปลามาประมาณสามตัวครับอันนี้มารอบสองครับ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกครับไป ไปดูกันเลย ไปครับเราไปดูหลังที่หนึ่งกันเลย นี่ครับเป็นแม่น้ำครับนู่นไฟหมู่บ้านอยู่นู่นเลย โอ้ยน้ำลงครับท่านผู้ชม โอ้โห เหยื่อไส้เดือนลอยเลยครับ เออนกอยู่ข้างบนก็ได้ไม่ต้องลงมา เหยื่อไส้เดือนลอยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องกดคันเบ็ดลงไปอีก โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อก่อนงานเข้าครับท่านผู้ชมผมมาถึงเขา ปล่อยน้ำครับท่านผู้ชมมันเป็นแม่น้ำครับ เขาปล่อยน้ำครับเบ็ดผมก็เลยเนี่ยครับ ลอยเค้งตึงอย่างนี้เลยครับตอนผมปักน้ำอยู่ข้างบนนี้เลยครับเนี่ย ตอนนี้เขาปล่อยน้ำครับท่านผู้ชมเอ้ยผมต้องไล่กู้เบ็ดก่อน ไล่ยามเบ็ดไปเลยครับ นี่ครับ ก็ยังได้ตัวครับสงสัยมากินก่อนน้ำลงครับท่านผู้ชม โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวผมขอจัดการปลดก่อน โอเคอุ้ย ตัวไม่ใหญ่ครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน เออนึกว่าจะไม่ได้ครับสงสัยมันกินก่อนน้ำลงครับ นี่ครับเหยื่อไส้เดือน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดก่อนเมื่อกี้ได้มาแต้มหนึ่ง <laughs> ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปครับน้ำลงครับท่านผู้ชมถ้าน้ำไม่ลงนะโอ้โห ผมว่าผมต้องได้แน่เลย นี่ครับเหยื่อยังไม่ตายเลยครับนี่ เมื่อกี้เห็นอะไรดิ้นอยู่ตรงนี้ ไปครับ ผมต้องขยับเบ็ดลงหมดนะครับอุ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับติดครับ อันนี้ผมปักลึกครับ อันนี้ผมปักโอ้ โห ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับคันเบ็ดผมปักไว้แน่นมาก โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับโอเคแต่ก็ถือว่าโอเคครับไอ้ตรงนี้น้ำไม่ลงครับ โอเคผมขออนุญาตปลดก่อน โอเคใช้สวย เพิ่มมาอีกแต้มนะครับท่านผู้ชม เป็นสองแต้มครับถ้าน้ำไม่ลงนะครับโอ้โหพอดีหลังนี้ผม ปักไว้ ลึกพอสมควรครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินยามกันต่อเลยครับ อุ้ย อุ้ย เสียงอะไรวะ น้ำมันลงไหมครับท่านผู้ชมฮะ อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนทีเดียวเลยเดี๋ยวยามให้ท่านผู้ชมก็ดูก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวขากลับเราค่อยมาเปลี่ยน จำตำแหน่งไม่ได้เลยครับตอนเนี้ย ตรงไหนตรงเนี้ย โอ้ย นู่นครับนู่นครับเอาเขี้ยว โอ้ย นี่ครับ โอ้ โอ้โอ้ น่าจะอยู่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 ครับท่านผู้ชม โอ้ โอเคครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับโอ้น้ำลงก็ยังพอมีลุ้นครับ
อืม
โอเคครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ่ายสวยๆครับ ครับเมื่อกี้ก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ ก็ได้เขียดปะ
ได้
อ๋อมามามาอุ้ยนี่เขียดไอ้นั่น
ไม่เอาเหรอ
เขียดเหลือง
ไม่เอาเหรอ
นี่ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับเบ็ดมันลอยอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมมันลอยเหนือน้ำอย่างเงี้ยครับ คือน้ำลงไปเยอะมากครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับเหลือไม่กี่หลังครับ เนี่ยครับน้ำลงไปเยอะแล้วครับท่านผู้ชม เอ้า หลังนี้พอได้ได้ตัวแล้วครับ เนี่ยครับมันลงมันก็ยัง ทำมันไม่ลงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> ตัวไม่ใหญ่ครับ ค้างแห้งเลยไหม โอ้โหผมปักซะแน่นเลย มาอีกหนึ่งแต้มครับ <laughs> เหมาะดีครับ รุ่นนี้กำลังใส่เกลือ โอเค ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพยายามให้หมดเลยครับเหลือตรงนี้ไม่กี่หลังครับ หลังนี้เป็นยังไงบ้างนู่นนะครับค้างแห้งดองแดงดองแดงนะครับ หนึ่งหลัง แล้วก็อีกสองหลังครับ เดี๋ยวผมมาปลดทีเดียว โอ้โหนู่นครับ ค้างแห้งหมดเลย แม่หมายสวยๆด้วย เราจะได้เปลี่ยนทีเดียวครับ อืมตรงไหนวะเนี่ย มุดตุบเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย เอ้ย หลังสุดท้ายไม่ติดครับท่านผู้ชม เบ็ดตวัดขึ้นมานี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ยำพรุ่งนี้เช้าพร้อมกัน นี่ครับสรุป ได้กี่ตัวเนี่ยห้าเหรอ หนึ่งสองสาม สี่ตัวครับ ใส่สวยๆพอได้ใส่เกลือครับ ปักเหยื่อไส้เดือน ก็ผม ย้ายคันเบ็ดลงแล้วครับน้ำมันลดเยอะเกินไปครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นกันอีกรอบนะครับไม่ใช่ตอนเช้าน้ำขึ้นเขาล่ะ โอเคครับเปิดไฟนี่ครับเห็นไหมเอ่ย สี่ห้าตัว โอเคครับมาเย็นได้ไปสาม โอเคครับเดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นกันอีกรอบครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าครับ ก็ต่อจากเมื่อคืนครับ เมื่อคืนมายามไปก็ได้ประมาณสี่ตัว เนาะ แต่ว่าฝนน่ะ ตกลงมาลินๆครับเมื่อคืนแล้วก็เขาปล่อยน้ำอีกต่างหาก โอ้โหผมขยับเบ็ดตายเลย แต่มันก็มีปลาที่ว่า มันกินก่อนเนาะมันกินก่อน ติดอยู่ เรามาลุ้นตอนเช้าอีกรอบครับโอ้โหแต่ผมดูแล้ว ลงไปเยอะครับท่านผู้ชม นะครับลงไปเยอะมาก สงสัยเบ็ดค้างแห้งแน่เลย นี่ครับ นี่ครับ เบ็ดค้างแห้งเกือบทุกหลังเลยครับ นี่ครับ โอ้ลงเยอะครับท่านผู้ชม นี่ครับเบ็ดค้างแห้งเลย โอ้ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม เดินดูเลยนะเผื่อตัวไหนมันติดก่อนนะครับนี่ ไส้เดือนยังไม่ตายเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โหงานเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ลงเยอะซะด้วย โอเคครับเดี๋ยวผม กู้เบ็ดตอนเช้าแล้วกันแล้วถ้าตัวไหนมันติดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แต่น่าจะไม่มีติดนะครับดูแล้ววะ เมื่อคืนปักน้ำอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยลงมานี่นะครับนี่ โอ้โห โอเคครับ นี่ครับ ตอนเช้าครับยัง นึกว่าจะไม่ได้ครับเออก็ยังมีได้มาตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ เออ โอ้ยมันตาย ใจติดตั้งแต่เมื่อคืนครับ อือหือ สายติดตั้งแต่เมื่อคืนก่อนน้ำน้ำจะลงมาก โอ้โหดำปิดปีเลย โอ เค เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับ โอเคครับตัวสวยๆครับ กำลังใส่เกลือครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมวางคันเบ็ดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพยายามต่อครับ มันลอยค้างแห้งหมด เลย จำได้มั่งจำไม่ได้มั่งผมอะ ไม่แน่ใจว่าใส่ไว้ตรงไหนมั่งอะ ขยับไปลึกด้วยอะท่านผู้ชม ขยับไปลึกซะด้วย อ๋อนี่ครับไม่ติดครับ โอเคครับนี่นี่นี่ ไปไปดูกันต่อ เดี๋ยวไล่ยามทีเดียวเลย ไล่ยามทีเดียวเลย เริ่มจะสับสนแล้วครับ โอ้โหเบ็ดค้างแห้งหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับเบ็ดค้างแห้งขนาดขยับมานี่ปักนี่เลยครับนี่ โอ้ ตะกี้ได้มาตัวเดียวครับ เนี่ยครับโอ้ลง พภาพเลย อ่ะ อันนู้นเหมือนปลาช่อนน้อยติดนะครับใช่จริงๆด้วยฮะ ตรงนี้ผมมีหลังนึงครับท่านผู้ชม เอ๊ะ ทำไมพันอย่างนี้ ยังอยู่ไหมเอ่ย อุ้ยเป็นปลาไหลครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นปลาไหล แต่น่าจะตายแล้วครับเรียบร้อย น่าจะตายแล้ว ไหน เออ เออ ได้ปลาไหลครับท่านผู้ชมเออ เออได้ปลาไหลมาเพิ่ม แน่นอนแน่นอน นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ พอแกงแหละ นี่ แต่อีหลังนี้นี่ผมเห็นติดปลาช่อนน้อยตายแห้งอยู่นี่ครับ จริงๆด้วย นี่ครับ นี่ครับ ตายยังตายแล้ว โอ้โหปักคันเบ็ดซะเนาะ นี่ครับโอ้ย เอา เดี๋ยววางคู่กับปลาไหลไว้เลย ฝนก็ตกครับทุลักทุเลหน่อยครับเช้า นี่ครับ ท่านกับปลาไหลไปเดี๋ยวอีก สองคันผมก็จะ รวบรวมทีเดียวเลย เดี๋ยวอีกสองคัน อุ้ยท่านผู้ชมครับคันนี้พันครับ พันขี้หญ้าอยู่ เป็นยังไงเออพันขี้หญ้าเนี่ย โอ้ย ดีครับ น่าจะหลุดแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะหลุด โอเค จะเหลืออีกหลังสุดท้ายครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ สดชื่นครับฝนก็ตกลงมาเรื่อยครับช่วงนี้ไม่ต้องกลัว พอฝนตกแล้วแม่น้ำเขาก็จะปล่อยน้ำครับ หลังสุดท้ายไม่น่ามีอะไร นู่นนะ เบ็ดลอยต้นแนวต้นแนวเลยท่านผู้ชม เบ็ดลอยต้นแนวต้นแนวเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปรวมยอด ที่บ้านกันทีเดียวครับก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ กลับมา เพราะว่าปักไว้ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ครับพอใกล้ๆก็เลย ปักแล้วก็กลับมาบ้านเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานรอบเช้ากัน รวบรวบยอดเลย ดูครับตัวก็สวยๆครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างครับนี่ นี่ผลงานตอนเช้าครับได้ปลาไหลมาตัวหนึ่งครับเมื่อเช้าที่พยายามได้ปลาไหลมาตัวหนึ่ง โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมไผ่สีทองก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ